เรานี้ถึงปืนพกวิ่งดิ
ยิงทำไม <laughs> ยิงทำไม
ยืนนิ่งทำไมอ่ะ ยิงเหยียบหัวเลย
เอาก็ เอาจบแล้วจบแล้ว
ว่าเธอน่ารักและสวยที่สุดเลยไม่ได้ไง
อยู่ไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้
First blood.
อย่างนี้มันได้ยินเสียงคลิกเมาส์เขียนเสียงคลิกอะไรไหม อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ยิน
ใครยิงกูวะ อีก เอ้าโดนใครยิงวะ
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ก็ใช่ เฮียใครกดนั่งวะ
<laughs> เราเล่นเองนะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้คิวด้วย
อ้าวเวลาอื่นในเราเนี่ย
ขอโทษครับ
<laughs> อุ้ย ปืนหามันเจ็บจัง
วิ่งไปแบบโง่ๆมันอยู่นี่ อ้าว อ้า
เจ็บแล้วน่ะ
โอ้ทุกคนเรายิงใครไม่โดนเลย
โอ้
เราโดนไหนยิงอ่ะ
อ้าว มันอยู่ข้างบน
ไม่จะตายจะตาย
<laughs>
หนีก่อนละกัน อุ้ยอุ้ย เยอะ หัวแตกเลยเหี้ย
โอ้ยพูดไม่พอ
หัว หวาน
พูดไม่เพอ พูดไม่เพอ พูดไม่เพอ
ขอโทษ
เป็นอะไรฮะเป็นอะไร
นี่ไหน
พี่หมู
โอ๊ยให้ก็ไม่มีใครเอานี่
อ่าอะไรให้อะไร
ให้หัวใจ นี่ไงมันอยู่บนบ้าน
บนบ้านอ่ะ โอ้โอ้โหหัวแตกเลย
ไม่ช่วยเลยบอกอยู่บนบ้านก็ไม่ขึ้นมา
เย้หัวแตกเย้ ยิงหัวว่า มาอีกตัวแล้วเพื่อน
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่แหละยิงกูไอ้เวน
น่าพูดไม่พออีกแล้ว อืมพูดไม่พอเลยอะเราเนี่ยฮะ พูดไม่พอ
ขอโทษรักกัน
ขอโทษค่ะพูดดิ
ขอโทษได้ไหมคะ
พูดดิขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ โทษค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมา
ไปไหนเดี๋ยวมาเนี่ยฮะ
มาแล้ว อ้าว
โอ้
แล้วมันโปรเธอ
ไม่มาเล่น W ยิงมันไม่ได้
อะไร มาน้ำหน้า ยืนรับโปร
อ่ะล่าสุดไอบอลหายนะ จี เอ็ม ไปแก้ด้วยนะแบบเนี้ยตั้งไอบอลแล้วไอบอลหายเนี่ย เอ้า ไม่ค่อยห่วงชุบเท่าไหร่ ใครโดดลงมาวะ
คนสวย
ตกใจหมดเลยตกใจคนสวยอะ
เพื่อนโดนยิงนะเห็นไหม
เอากำลังไปช่วยนี่ไง
เพื่อนมันอยู่ตรงไหน
ไอบอลแน่นอน
นี่ไง มันกระโดดเข้าบ้านไปแล้วไม่มีปืนชาร์จหรอกนะ
ใช่อะ ไหนมันอยู่ตรงไหน
เอา เอ เค วิ่งชาร์จไม่เคยเห็นไง
<laughs>
นี่ไง เพื่อนแม่งมาไปเก็บ
พูดไม่พอ
วิ่ง
พูดไม่พอ
วิ่งตั้งแต่นู่นมานี่แม่งเพื่อนดูเพื่อนทำดิ
ก็ ไม่ได้คิวบ้างไม่ได้หรอ
ดูได้ได้กี่คิวเลยเห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวไม่ได้กี่คิว
damage หนึ่งร้อยกว่าด้วย
อืม
ปวดคอแล้วเนี่ยต้องไปนั่งเล่นละ
ไปนั่งดิ
เนี่ยเดี๋ยวก่อนต้องย้ายโน้ตบุ๊ก อ้า เยี่ยมหยุดไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า ว่าไม่น่าอยู่แค่นักเรียนมาก่อนนี่
เอาข้างเข้าอีกโอ้น่ารักจริง
อ้าย สู้ๆเพื่อน กดไลค์ก่อนกดไลค์ทุกคนเลย อ้าวเหลือคนเดียวนี่หว่า
เย้ตึงว่ะตึงว่ะ
เอ้ย อืม
เย้
โอ้ย
เป็นอะไร
เป็นคนสวย
อ่าเล่นเล่น
ยังไม่ได้เล่นลิ้นเลยอยากลองเล่นไหม ไอ้หยอก
อยาก อยากลองเล่นอยากลองเล่นไม่หยอกไม่หยอกจริงจังจริงจัง
อ่ะ
<laughs>
แต่ตอนอ่ะ มีอะไร เฮ้ยระเบิดกูจะตาย โอ้ย นี่เป็นไงดีนะซื้อเข็มมา เนื้อเนน ใครวิ่งผ่านไปวะ
มันนะดิ
เอาล่ะไม่รู้อะไรเลยนะกูเนี่ย
ตัวไปข้างล่างแล้ว
เอาหูแล้วหูแล้ว
เออมันอยู่ข้างบนน่ะ
เข้าแล้วกัน
ไอ้ยังก็
เข้าแล้วกัน
เหรอยังไม่ได้กินนะเดี๋ยวไปอุ่นก่อน
ดีละกว่า
นี้
ดีดีละกว่าดี
นี่อยากจะไปที่หูได้เด้
แล้วที่มัน ดีเกี่ยวเจ้าดีแล้ว
เย้ ใครล้มเอ่ย
ลงไม่มี
มันหัวเราะเองอ่ะ